ท่านอย่าเปิดโอกาส ให้โจรมันเข้ามาปล้นชาติง่ายๆท่านจะเปิดประตูให้พวกโจรสลัดทั้งหลายมาปล้นประเทศ ท่านอย่าทำนะ ที่วิกฤต ศรีลังกาที่ประชาชนเป็นแสนเข้าไปยึด ทำเนียบ ของประธานาธิบดีไปยึดทำเนียบรัฐบาล ประชาชนไม่มีเงิน ประชาชนไม่มีข้าวประชาชนไม่มีพลังงานใช้ เพราะประเทศไม่มีเงินเบี้ยวหนี้เบี้ยวหนี้เบี้ยวหนี้ก็กู้มาแบบสะบั้นหั่นแหลกนี่นะ แล้วเราจะปล่อยผ่านไปได้ไหมล่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับสำนึกนะครับ เพราะเราไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เราไม่สามารถคัดค้านเรื่องนี้ได้เสียงเราเนี่ยมันต้องเป็นการคัดค้านจากในสภา ซึ่งผมก็กระตุ้นไปที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านอย่าเปิดโอกาส ให้โจรมันเข้ามาปล้นชาติง่ายๆท่านจะเปิดประตูให้พวกโจรสลัดทั้งหลายมาปล้นประเทศ ท่านอย่าทำนะ ถ้าท่านแก้กฎหมาย ไปเพิ่มประโยคที่เขากำลังจะเพิ่มอยู่เนี่ย ให้กู้เงินได้เมื่อเป็นนโยบาย สำคัญของรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ถ้ามีประโยคนี้เข้าไปในกฎหมายไม่ว่าจะเป็นมาตรา53มาตรา56หรือมาตรา57เนี่ย เละเลยครับ ดังนั้นก็เตือนประเด็นสุดท้ายไปที่รัฐบาลเศรษฐาไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านอย่าดันทุลังเลย เรื่องนี้อย่าดันทุลัง มีเงินเท่าไหร่ถ้าอยากช่วยประชาชนคนยากจนนี่ก็ช่วยเท่านั้นแหละครับ ท่านตั้งงบประมาณนี่ผมเสนอนะไม่ได้คัดค้านนะ ไม่ได้กลัวคนจะด่าด้วย ผมเสนอ ให้ท่านตั้งงบประมาณนี่กำลังจะทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 อยู่นี่ ผมเสนอให้ท่านประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งและขยายกรอบวงเงินงบประมาณเพราะมันยังพอได้อยู่พอหาได้อยู่นี่ อีกเกือบแสนล้านเนี่ย ให้กู้ ในมาตรา 20 นะครับ กู้มาชดเชยการขาดดุลงบประมาณโดยการบรรจุโครงการที่ท่านจะแจกเงินให้กับคนคนละ 10,000 เนี่ย ให้บรรจุไว้ในงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 จะขยายเพิ่มได้100,000 ล้านก็แจกก่อนเลย10 ล้านคน แล้วก็กำหนดไว้10 ล้านคนนี้ใครลงทะเบียนที่ไหนก็ให้ใช้เงินได้ที่นั่น เขตอำเภอนี่แหละนี่ก็คือการปั๊มเงินเข้าไป100,000 ล้าน ให้มันเกิดการหมุนเวียนขึ้นแบบนี้ดีกว่าครับ ให้คนจนเขา ให้คนที่เขาด้อยโอกาส ให้คนที่เขาเดือดร้อน ให้ไปเลยครับถ้าสามารถรีดเอางบประมาณจากกระทรวงทบวงกรมอื่นได้อีกสัก 50,000 ล้าน นะ 50,000 ล้านบาทเนี่ย รวมกับที่ท่านกู้เพิ่มขึ้นอีกสัก100,000เนี่ย เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณนี่มันก็จะมีเงินอยู่ 150,000 ล้านท่านก็แจกคนได้15 ล้านคนตามที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจุลพันธ์เขาเสนอนั่นแหละครับคือวิธีการที่ถูกต้อง มันเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้ว ให้ทำอย่างนั้น ไม่ต้องไปยึดว่าคนอายุ16 ปีขึ้นไปจงต้องได้50 ล้านคน อย่าทำเลยครับ ได้ไม่คุ้มเสียหรอกให้ช่วยคนที่เดือดร้อนเถอะ ไม่มีใครขัดขวางเลยและพรรคก้าวไกลก็ไม่กล้าขัดขวางเลยนะ คนอย่าเอาก้อนอิฐเฟี้ยงเอานี่เขาช่วยคนจนเขาช่วยคนเดือดร้อน นี่กัดฟันครับ กัดฟันเพิ่มในงบประมาณรายจ่ายประจำปี67นี่แหละ 150,000 ล้านบาทดึงมาดึงมาดึงมาตัดตรงนั้นแปะตรงนี้ตัดตรงให้อยู่ในงบประมาณนี่แหละครับ 150,000 ล้านแจกคน15 ล้านคนที่เขาเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ ทุกคนเห็นด้วย และพระราชบัญญัติงบประมาณก็จะมีแต่คนยกมือสนับสนุน แล้วก็ทำได้เลยแจกได้เลยในเดือนพฤษภาคม ตรงตามที่ท่านต้องการพอดี หรือว่าถ้าแจกปี67แล้วท่านรู้สึกว่ายังต้องแจกอยู่และแจกต่อไปก็กู้อีกสิครับในงบปี68นะ ก็แจกอีกสัก150,000 ล้านเนี่ย ก็ได้300,000 ปี69ท่านต้องการจะชนะเลือกตั้งใช่ไหมก็กู้อีกสิครับแต่ในงบประมาณนะเพิ่มในงบประมาณเอา ไม่ต้องมาทำเป็นพระราชบัญญัติกู้เงินต่างหาก ถ้าท่านอยากจะใช้เงินไปล่อความนิยมของประชาชนเอาไปแจกอีกก็ปีสุดท้ายปี69ท่านก็ทำเนี่ยเพิ่มเข้าไปในงบประมาณรายจ่ายประจำปีอีก 200,000 เอามาแจกสิครับ20 ล้านคนเพื่อจะได้คะแนน20 ล้านคะแนนมาเลือกอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นี่ผมเสนอนะ ไม่ได้ประชดประชันนะเสนอแบบนี้ไม่ต้องแก้พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ ทำในงบประมาณนี้แหละ แบ่งย่อยแบ่งซอย ก็เรื่องอื่นท่านยัง ไม่รักษาคำพูดไม่รักษาสัจจะเลยก็แค่นโยบายแจกเงิน ให้คนอายุ16ปีขึ้นไป แจกทุกคนท่านก็มาบิดสักหน่อยเรื่องอื่นที่มันร้ายแรงกว่านี้ท่านยังตบัดสัตว์ได้ท่านยังตลบตะแลงได้ท่านยังตอแหลปิ้นป้อนโกหกประชาชนได้ภาษาอะไรกับการ ไม่ต้องรักษาคำพูดตามนโยบายนี้มันเรื่อง ขี้เล็บนะเรื่องขี้ปะติ๋วอะ เรื่องที่มันใหญ่กว่านี้ท่านยังทรยศได้เลย เรื่องแค่นี้ทำไมท่านจะทรยศต่อคำพูดของตนเองไม่ได้ เรื่องใหญ่กว่านี้ท่านยังตบัดสัตว์ได้เลยเรื่องแค่นี้ทำไมท่านจะตบัดสัตว์ไม่ได้ นี่ฝากไว้ให้คิดครับ เพราะการตบัดสัตว์ท่านทำอยู่ทำแล้วทำอยู่และท่านก็ทำต่อไปไงตาม ลูกพี่ท่าน ก็คือพลเอกประยุทธ์ลูกพี่ท่านนะเอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลาย นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมมารายงานให้ท่านทั้งหลายฟัง ว่าเขากำลัง จะแก้กฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐซึ่งผมไม่เห็นด้วย ผมก็ต้องออกมาคัดค้านและก็ต้องชี้ให้เห็นว่ามันกำลังจะนำมาซึ่งหายนะของประเทศ